วันนี้เอาเตามาคุณต๋องกระทะร้อนนะคะ100 กว่าสาขานะคะ <laughs> ยังไงก็ช่วยอนุโมทนาบุญ ให้ได้ครบ500ให้ได้1,000สาขาเลยค่ะ น่ารักมากคุณต๋องคุณตั๊กนะคะ ตอนนี้เรียกว่าแต่คราวนี้ลูกศิษย์กบค่ะ ไปเอา <laughs> ท่านโอ้ยแบบปลื้มค่ะ ท่าน <laughs> สาม <laughs> วิ่งรีบวิ่งระวังล้มค่ะระวังก็ ล้มลุกเลยค่ะ <laughs> ตามคนไปเอานี่คือความอร่อยนี่เฉพาะของคุณต๋องกระทะร้อน <laughs> โอเคค่ะ นี่ <laughs> จะใส่จะถอดได้เลย <laughs> ลืมใส่เนี่ยค่ะกลุ่มชุดคุณต๋องนะคะนี่คุณตั๊กค่ะ แล้วก็ผู้การแมวค่ะ เกษียณปีนี้แล้วอีก2 อาทิตย์นี้เกษียณแล้วค่ะ60
110 สาขา มีชลบุรี
มีทุกที่เลย
นะคะหลายๆจังหวัด
ทุกห้างค่ะใช่ค่ะ
มีตามห้าง
โลตัสบิ๊กซีเซ็นทรัลอิมพีเรียลสำโรงเดอะมอลล์บางกะปิใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ <laughs>
ฟินนี่ทุกที่ในเมืองไทย
อาจารย์บอกเวลาว่างๆก็มาหาป้าป่าหากฐินมาทอดที่นี่
เห็นไหมคะ
นี่
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เบรกแล้วก็โฆษณานะคะ
<laughs>